คลิปนี้สำหรับหลายๆคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า มีอาการรู้สึกเหมือนถูกเข็มตำบริเวณปลายนิ้วอยู่ตลอดเวลา ห้ามนิ่งนอนใจเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอันตรายนะคะของโรคปลายประสาทอักเสบนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ ในคลิปนี้พี่กานต์จะมาสรุปให้นะคะ ทั้งสาเหตุอาการ การรักษาและการป้องกันนะคะ ใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอันแรกเลยก็คือในส่วนของสาเหตุนั่นเอง โรคปลายประสาทอักเสบเนี่ยเขาจะมีสาเหตุหลักๆนะคะอยู่สี่อย่างนะอันที่หนึ่งเลยก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไตนะคะโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติใครที่เป็นโรคเรื้อรังเหล่านี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆหลายๆปีเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องชาปลายมือปลายเท้าหรือรู้สึกว่าเหมือนมีเข็มตำบริเวณปลายมือปลายเท้าได้นะคะเพราะฉะนั้นเช็คโรคเรื้อรังของตัวเองสักนิดนึงถ้าหากว่าเรามีอาการเหล่านี้มาถึงสาเหตุที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัสนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าเชื้อซิฟิลิสนะการติดเชื้อสองตัวนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้เราเกิดปัญหาโรคปลายประสาทอักเสบนะคะและสาเหตุที่สามก็คือเราอาจจะมีปัญหาขาดวิตามิน บี นะคะไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง และสาเหตุที่สี่นะคะอันนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็อันตรายมากๆนะคะก็คือคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำและสูบบุหรี่เป็นประจำก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคปลายประสาทอักเสบขึ้นมาได้และถัดมาก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยมารู้จักกับอาการของโรคปลายประสาทอักเสบกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็จะมีอาการเหน็บชาบริเวณปลายมือปลายเท้านะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายได้ก็คือเวลาที่เรามีอาการชาความรู้สึกการรับรู้ต่างๆมันจะน้อยลงซึ่งจะทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดพวกไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ง่ายๆนะคะเกิดบาดแผลได้ง่ายๆนะเพราะว่าความรู้สึกบริเวณปลายมือของเราเนี่ยมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และอาการถัดมาก็คืออาจจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนหรือมีความรู้สึกเหมือนมีเข็มมาตำบริเวณปลายมือหรือว่าปลายเท้าอาการอันที่สามนะคะก็คือเราจะรู้สึกว่ามือเท้าเนี่ยหนาๆเหมือนสวมถุงมือถุงเท้าอยู่ตลอดเวลาและอาการอันที่สี่นะคะก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีอาการเดินเซเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆและอาการสุดท้ายอาการที่ห้านะคะให้สังเกตดูจะรู้สึกว่ามีเหงื่อออกมากผิดปกตินะคะโดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือหรือว่าฝ่าเท้านะคะลองไปสังเกตอาการเหล่านี้ดูนะคะถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆและมีอาการเหล่านี้แนะนำว่าอาจจะต้องไปตรวจนะคะเพื่อวินิจฉัยโรคปลายประสาทอักเสบกันสักนิดนึงและถัดไปก็คือเข้ามาสู่ในเรื่องของการรักษานะคะ ในเรื่องของการรักษานะคะก็คือการรักษาตามสาเหตุของอาการนั่นเองนะคะอย่างเช่นถ้าหากว่าใครมีปัญหาในเรื่องของปลายประสาทอักเสบจากโรคเรื้อรังต่างๆอย่างเช่นจากโรคเบาหวานจากโรคไตหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะต้องไปดูแลโรคเหล่านั้นนะคะให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะหรือถ้าหากว่าใครที่ขาดวิตามินก็ต้องทานวิตามินเสริมเข้าไปจะเป็นการรักษาหรือว่าการแก้ปัญหาตามสาเหตุนั้นๆแก้ที่สาเหตุหลังจากนั้นอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นและมาถึงส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการป้องกันโรคปลายประสาทอักเสบ อันที่หนึ่งเลยก็คือให้เราดูแลโรคเรื้อรังต่างๆที่เราเป็นอยู่เนี่ยให้มันอยู่ในระยะที่สงบนะคะคุมเบาหวานได้คุมความดันได้ดูแลโรคไตไม่ให้ค่าไตลดลงนะคะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันภาวะโรคปลายประสาทอักเสบได้อันที่สองเลยก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะหรือว่ารับประทานยาที่ช่วยเพิ่มวิตามิน บี นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือต่างๆหรือถ้าหากว่าเป็นยาก็จะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง วิตามิน บี รวมวิตามิน บี คอมเพล็กซ์นะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มวิตามิน บี ให้กับร่างกายของเรานะคะป้องกันอาการเหน็บชาบริเวณปลายมือปลายเท้าได้นะคะและช่วยป้องกันโรคปลายประสาทอักเสบได้ด้วยและวิธีป้องกันอันที่สามนะคะก็คืออยากให้พวกเราเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและเลิกสูบบุหรี่ด้วยนะคะเพราะว่าการเลิกสองอย่างนี้จะทำให้สามารถที่จะป้องกันโรคปลายประสาทอักเสบได้ดีมากๆเลยและอันที่สี่นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายนะซึ่งจะทำให้การไหลเวียนเลือดไปสู่บริเวณส่วนปลายของร่างกายปลายมือปลายเท้าเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นปลายมือปลายเท้าได้รับออกซิเจนมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยป้องกันภาวะปลายประสาทอักเสบได้นะคะและสุดท้ายอันที่ห้านะคะอันนี้เนี่ยจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆเลยเช่นเดียวกันก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเพื่อเช็คว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีการขาดวิตามินอะไรต่างๆบ้างที่จะต้องเสริมสร้างเข้าไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไปตรวจก็จะสามารถที่จะพบเจอความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะสามารถที่จะรักษาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆอันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพมากๆก็ครบไปแล้วนะคะทั้งสาเหตุอาการการรักษาแล้วก็การป้องกันนะคะในส่วนของโรคปลายประสาทอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือรู้สึกว่ามีเข็มตำบริเวณปลายมือปลายเท้าถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ